สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้แพทสิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินหมกสมองงัวพี่น้องจ้าหมกสมองงัวแบบ แซ่บๆพี่น้องใส่ผักชีลาวใส่ผักอีตูพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องเบิ่ง เป็นจั่งซี้เลยพี่น้องจ้ากินกับข้าวเหนียวพี่น้องจ้าผักแพทก็สิมีลวกผักใส่แล้วก็มีบักถั่วพู มันบ่มีหยังกินแม่โซกสิกินหยังเอ้ากินอันนี้บ่เอาลองมากินลองเบิ่งเอานี่ๆๆสิกินบ่นั่น บ่กินพี่น้อง มาจ้ะ ข้าวเหนียวเอ้ยคำบักใหญ่เลยพี่น้องพี่น้องเบิ่งดู แซ่บเด้อนี่เด้อของแซ่บเด้อนี่พี่น้องจ๋า เอาโซก อือหือ เขาสิตีได้ไหม พี่น้องแซ่บ หมกสมองงัว พี่น้องเคยกินบ่ โปรตีนนะความหลาย มาแม่พี่น้อง มากินนำแพทเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แพทหั่นแน่ๆพี่น้องจ๋าเพิ่นว่างัวสองตัวพะนะพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย ไปเลยมักแห้ง ตอนยังน้อยแม่เฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บ สัวสิได้มาเด้อนี่พี่น้องจ๋าบ่แม่นธรรมดา แซ่บแท้ว่าพี่น้องเอ้ย ไปขอซื้อเพิ่นไว้ ของมักตัวนี้พี่น้องจ๋าของมักผู้เฒ่าเพิ่นคือกันล่ะนี่ จอนก็ดูใครอยู่ อันนี้ขนาดแพทตัดได้เนี่ยพี่น้องจ๋าคันถาบ่ตัดเนี่ย สิบ่เป็นตอนปะเนี่ย มันสิเป็นโคโลอยู่จั่งซี้ มันสิบ่ม่วนปะเนี่ย มันเป็นตอนนะพี่น้องขอผิดขอโทษจ้า พี่น้องแซ่บแห้ง ของแซ่บ คันถ้าพี่น้องบ่ลองกินพี่น้องสิบ่รู้เลยว่ารสชาติ ของแซ่บมาเป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า เปเพิ่นบอกว่าเอาไว้ให้กินได้เด้อว่าซั่น อืม อืม พี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลยพี่น้อง พู้น เวลาหมกก็คือหมก ปลาหมกอิหยังธรรมดาล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิแซ่บแซ่บคักอีหลี หมกสมองเนี่ย บ่มีอิหยังเป็นของเจ้าของกินเลย พี่น้อง จ้ำน้ำ สุดยอด โชคเอ้ย ลูกก็บ่ต้องดื้อหลายเถาะ ดื้อดื้อ ดื้อคักดื้อแน่ คักแซ่บแน่หมกสมองงัวพี่น้องจ๋า อยากให้พี่น้องมาซิมเด้จ้ะ ความแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปในเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า